ไปเร็วๆว้าย
ไป
ขัดน้ำตา ตลาดปลาค่ะ
ตลาดปลาที่ไหนชุมพลครับ อันนี้ปลานี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเป็นสี่พี่
เนาะ
ก็ตลาดปลาช่อนค่ะ
ฮะ
ก็ บ้านหนูจะไปขายที่ขอนแก่นค่ะ หนูมารับปลาค่ะ เอายกขนาดเดี๋ยวพอ
โน่นอยู่หลังก็มีอีกเนี่ย
วิริยะประกันภัย
ไอ้พอไอ้พรบไอ้ตัวนั้น
<laughs>
มันมีรถน้ำมันครับ
ครับ
รถน้ำมันอยู่สายสุด
เออครับ
แล้วมีมอเตอร์ไซค์ออกจากซอย
ครับ
รถน้ำมันหลบ แล้วมีปิกอัพสามคันอยู่ขวาสุด
อืม โอ้ ครับ
เบรกกระทันหัน
อืม
รถผมวิ่งประมาณห้าสิบ
อืมครับ
ผมเบรกอยู่แล้วเบรกแล้วไม่อยู่
อืม
ผมหักหลบ
ครับ
หักหลบออกซ้าย
ครับ
แล้วไม่รู้ว่าโดนตาไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามองกระจกไม่โดนนะ
โอ้
พอหักหลบก็หักเข้าหัวสุด
อืม
แล้วก็ล้มคว่ำเลย
พี่พี่รับปลามาจากไหนครับ
มาจากอรัญญประเทศ
จะจะจะไปส่งที่ไหน
ตลาดปลาชุมพลบุรี
อ๋อตลาดปลาชุมพลตรงสี่แยกอะนะ
ครับ ครับ